สวัสดีค่ะ วันนี้แอนจะมาสอนเขียนคิ้วนะคะ เป็นสไตล์แอน ก็คือเป็นสไตล์หนาธรรมชาตินะคะ ก็อย่างอย่างแรกเนี่ยแอนจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่แอนใช้ประจำนะคะ ที่แอนมีให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็จะมีอย่างแรกนะคะ เป็น ใบมีดขนนกคมด้านเดียวนะคะ เอาไว้กันคิ้วส่วนที่เกินออกมานะคะ อย่างที่สองก็คือแปรงปัดคิ้วอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเราซื้อมายี่ห้อดีๆหน่อยไม่ว่ายี่ห้อไหนเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ขนคิ้วเราเออสวยแล้วก็อยู่กับมันอยู่กับเรานานมากนะคะ อย่างที่สามเนี่ยก็คือเป็นเป็นแปรงเขียนคิ้วแอนจะใช้สองอันก็คือเป็น แม็ก นะคะเบอร์สองหกสามหรือก็เป็น เอ็ม ที ไอ อันนี้จะเขียนง่ายสำหรับมือใหม่ อันนี้ก็จะเขียนแล้วก็พลิ้วเหมือนกันนะคะ อ่าที่เอ่อสีถัดมาเนี่ยก็คือเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบต่างๆแอนที่แอนใช้ประจำก็จะมี บี เอส ซี มี Max Spike นะคะ แล้วก็บางครั้งอาจจะสำหรับคนที่แบบเหงื่อออกเยอะๆ ก็อาจจะใช้เป็นเอ่อ Can Make Eyebrow Liner อย่างนี้ เขียนก็ได้แต่มันจะอมแดงหน่อยจะไม่ค่อยเขียนไม่ค่อยเข้ากับสีคิ้วของแอน เอ่อแล้วก็ที่แอนจะใช้บางครั้งแอนถ้าแอนต้องการให้คิ้วดู soft เนี่ยแอนจะใช้ Have It All นะคะของ Beautylicious มันจะเป็นสามสีแล้วก็มี stencil นะคะ เอาไว้ทาบสำหรับบางคนที่ไม่รู้ว่าจะเขียนคิ้วสไตล์ไหนออกมานะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้ที่เป็นเทรนด์คือการปัดขนคิ้วให้เรียงเส้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมาสคาร่าปัดคิ้วเนี่ยสำคัญมากๆจริงๆนะอ่ะแอนก็จะใช้อยู่ประมาณสามยี่ห้อประจำนะคะ จะมี Maybelline นะคะ เป็นสีโทนเทาอย่างนี้ที่แอนใช้นะคะ แต่ Maybelline มันออกมาสามสี จะมีสีโทนเทาโทนโทนแดงแล้วก็โทนทองนะคะ ของ Maybelline มันจะดีอย่างนึงก็คือมันจะไม่ค่อยออกประกาย shimmer เพราะฉะนั้นเวลาปัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ลอยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่ผมทองมากๆกับสีผมมากๆก็จะมีเคสตัวใหม่ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีอมครีมอมเนื้อเนี่ยสำหรับคนที่แบบผมทองมากๆ หรือถ้าเกิดคนที่ชอบสไตล์ญี่ปุ่นอาจจะใช้ Dolly Wink แอนก็จะใช้แอนใช้สลับสลับกันไปดูแล้วแต่สถานการณ์ว่าเออผมเป็นสีอะไรโทนสีผมสีไหนก็จะปัดให้เข้ากับโทนสีผมสีนั้น จะไม่ให้อ่อนมากเกินไป ไม่ให้เข้มเกินกว่าสีผม ให้เลือกใกล้เคียงกับสีผมมากที่สุดนะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะทำกับคิ้วเราก็คือการเก็บขนคิ้ว บางครั้งเนี่ยเออบางคนคิดว่าการการคิ้วเนี่ยมันอาจจะเออเป็นอันตรายหรือเออไม่รู้จะกันแล้วเดี๋ยวมันจะแหว่งไหมอะไรอย่างนี้ อย่างแรกเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จริงๆเลยว่าเออจะทำยังไงให้คิ้วมันเหมาะกับตัวเอง อาจจะต้องพบผู้เชี่ยวชาญ อาจจะไป พบผู้เชี่ยวชาญให้เขากันคิ้วให้ไหม ดูลักษณะคิ้วให้ไหม อาจจะกันไว้ก่อนแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ว่าเออนี่มันเป็นแบบนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ เป็นรูปตัวเองถ่ายรูปหน้าตรงๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปหาแบบคิ้วในในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ลองมาทาบ แล้วลองมาวาดดู ลองมาวัดวัดวัดดูว่า เอ๊ะ เหมาะกับสไตล์กับหน้าเราหรือเปล่า วิธีการมองว่าคิ้วหนาแบบไหน หนาเนี่ยเหมาะกับเราไหม จริงๆเนี่ย เคนที่เหมาะกับการเขียนคิ้วสไตล์หนาๆตรงๆเนี่ยจริงๆมันก็ได้เกือบหมดแต่ ข้อแนะนำของแอนเนี่ยแอนจะวัดดูจากหน้าผากนะคะตาและแก้มดูว่าเออสัดส่วนเนี่ยมันมันพอดีกันไหมอย่างสมมติว่าบางคนเนี่ยอย่างแอนเนี่ยเป็นคนที่หน้าผากกว้างตาเนี่ยพื้นที่เยอะแก้มเนี่ยใหญ่ ก็คือหน้าหน้ามันจะมันจะพื้นที่มันจะเยอะถ้าเกิดเขียนคิ้วบางเนี่ยหน้ามันจะแบบหน้ามันจะดูแบบเชิดเชิดดูดูดูอะค่ะแอนก็จะเขียนให้มัน soft ลงมาหน่อยแต่ข้างล่างเนี่ยแอนจะให้มันเหินนิดนึงเพื่อที่จะให้บริเวณตาของแอนกับแก้มของแอนเนี่ย balance กันดูเป็นตัว V นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มีแก้มเยอะอาจจะต้องให้ให้เหินมานิดนึงให้ให้มันแบบสูงขึ้นมากกว่ามันมากมากกว่าปกติหน่อยมันจะทำให้หน้าดูยาวแต่ถ้าเกิดคนที่หน้ายาวเนี่ยเขียนคิ้วตรงๆก็สวยค่ะหรือถ้าเป็นคนที่ค่อนข้างเอ่อไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้สวยเนี่ย มีวิธีการวัดคร่าวๆแบบปกติที่ที่เขาเขาสอนกันมาเราก็ทำตามดูก็คือวัดจากข้างจมูกนี่อย่างนี้นะคะ ตรงกลางตาเนี่ยก็หาตรงประมาณตรงตาอย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบว่าความสูงของมันนะคะแล้วก็จากปลายจมูกมาถึงหางคิ้วอย่างนี้ นี่ประมาณนี้สามส่วนวัดง่ายๆอย่างนี้นะคะ ดูว่า จังหวะที่เราจะต้องเขียนคิ้วสูงสุดเป็นยังไงก็อาจจะสมมติว่าเวลาเราเราเขียนเราจะดูว่าสัดส่วนเป็นแบบไหนเนี่ยก็วางวางอย่างนี้ก่อนนะคะนี่ปุ๊บนะไปข้างจมูกนี้แล้วก็กดไว้หนึ่งจุดแล้วก็ความสูงประมาณนี้ ตรงตรงปัดตรงหางจมูกมาตรงข้างตา แล้วก็จุดเอาไว้ว่าอันนี้คือความสูงของเรานะคะอ่ะแล้วก็หางนี้ปุ๊บ แล้วก็กดจุดเอาไว้แต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้เป๊ะขนาดนั้นก็กันก็ก็อาจจะเริ่มกันข้างล่างออกหน่อยนิดนึงนะคะอย่างแอนเนี่ยมีขนคิ้วรำไรรำไรก็จะกันออกไปหน่อยๆต้องระวังนะคะขั้นตอนนี้นี่บาดเจ็บกันมาเยอะละ ต้องใจเย็นๆไว้มีขนนกเนี่ยกล่องหนึ่งมันประมาณ แปดสิบถึง เก้าสิบ บาท ก็คือซื้อหาได้ซื้อเสร็จก็ทิ้งใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลย นะคะกันออก การกันคิ้วเนี่ยก็อาจจะการอาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยถนัดถอนก็ถอนกันแต่ไม่ถนัดถอนกลัวเจ็บอ่ะ แอนก็จะกันคิ้วอย่างเงี้ยไป กันนะคะแล้วก็แปรงขน นะคะ ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยแปรงขึ้นถ้าด้านข้างให้แปรงลงนี้ อ่ะ กันขึ้นปัดปัดขึ้นเนี่ย โอเคละแต่ปัดลงเห็นไหมว่าขนคิ้วเราเนี่ยมันจะห้อยยาวเราก็ต้องเล็มซึ่งเราก็ต้องใช้กรรไกรเล็มคิ้วนะคะ เล็มเบาๆเล็มนะคะค่อยๆเล็มใจเย็นๆเล็มอย่าเล็มกันแรงๆเดี๋ยวมันจะแหว่ง ปล่อย ซึ่งแหว่งไวมาก แต่นี่คือเป็นรอยแผลตั้งแต่เด็กๆ เล็มนิดนึง แรกๆอาจจะไม่ถนัดค่ะ การเขียนคิ้วเนี่ยจะให้สวยต้องเขียนทุกวันนะคะ มันจะดี ข้างนี้ก็ปัดขึ้นใช่ไหมคะ ข้างนี้ก็ปัดลงเหมือนกัน อันนี้ยังมีขนลำไรเราไรอยู่ เราก็ต้องกันออกหน่อยหนึ่ง เป็นขั้นตอนหวาดเสียว เอาเฉพาะตรงที่เป็นรอยขนที่แบบดูเป็นต่อๆออกเนาะ อือหือ กัน ก็พอกันเสร็จแล้วก็แปรงปัดหน้าปัดฟุบฟุบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เล็มขนคิ้ว เล็มแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดสมมติว่า กันคิ้วเนี่ย คนที่คิ้วบางก็สามารถกันคิ้วได้ มันจะทำให้คิ้วเราดูชัดกว่าเดิม เพราะว่าส่วนข้างใต้คิ้วเราขาว นึกออกไหมคะ มันจะตัดกับคิ้วที่เป็นสีเข้มเรียงกันเนี่ย คิ้วแอนเนี่ยเข้มอยู่แล้ว แต่บางคนบางก็กลัวว่าถ้าเกิดไม่เขียน ไม่ไม่กันเลยเนี่ย กลัวกันแล้วแบบมันจะยิ่งหายจริงๆเลยกันแล้วไม่หายนะคะ ให้ลองกันกันดู แต่ว่าต้องใจเย็นๆกันนะ โอเค อ่ะ ต่อไป วิธีการเขียนคิ้วของแอนก็คือแอนจะใช้สไปซ์นะคะ ของ แม็ก เขียน เพราะว่ามันไม่ต้องเหลา ใช้เร็วถนัดเขียนง่าย แล้วก็สีโอเค ของแอนเนี่ยอาจจะเริ่มเขียนจากตรงกลางก่อน นะคะ เขียน ช่วงช่วงตรงกลางนี้นะคะ มาที่หาง ด้านล่างนี้นะคะ คือใช้วิธีการค่อยๆถมเบาๆ เขียนไปตามเส้นขนคิ้วอย่างนี้นะคะ เรียงไปเรื่อยๆ นี้ ด้านบน ไปที่หางนี้นะคะ ค่อยๆเขียนเบาๆ อือหือ พอเขียนนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆที่จะแปรง ปัด ต้องใจเย็นกับมันหน่อย คือถ้าเราอยากได้หนา เราต้องใจเย็นนะ ถ้า ถ้าเรามือหนักเกินไป มันจะเป็นปื้ด เราต้องแปรงไปตามเส้นลักษณะของเส้นขนของเรา นี่นะคะ เติมหางนิดเดียวพอ นี่ ตรงไหนที่ยังเห็นว่ายังไม่สวยเราก็ค่อยๆ เติมไป นะคะ อย่าใจร้อนเขียนคิ้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเราจะต้องออกจากบ้านเนี่ยบางทีบางคนก็เขียนเปิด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 หนาเกินก็มีให้ใช้คัตเติ้ลบัด เก็บด้านล่างด้านบนก็สามารถจะเอาอยู่ได้เหมือนกัน นะคะ แอนก็จะเก็บ เส้นขนของแอนในการใช้เป็นเป็นเอ่อแบบฝุ่นนะคะ จะใช้เป็นสีนี้ จริงๆแบบฝุ่นเนี่ยมันก็ จะทำให้ดูแลดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะปัดเอาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตัวดินสอเนี่ยสำหรับบางคนที่ต้องการความเร็ว นะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราก็ปัดขน ให้ให้เรียงเส้นกัน ให้สวยงามแล้วก็ใช้มาสคาร่าปัดขนคิ้วเนี่ยปัดแต่ข้อข้อหนึ่งก็คือว่ามาสคาร่าปัดคิ้วถ้าเราเอาออกมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนนี้นะคะให้เราเช็ดกับตัวเช็ดกับเราหรือเอาทิชชู่เช็ดหน่อยก็ได้เอาเอาเอาตรงช่วงช่วงที่มัน เห็นเป็นส่วนเกินเยอะๆเนี่ยออกแล้วก็ปัดขึ้นค่ะ เห็นมันจะเป็นมันก็จะเรียงขึ้นมาเป็นเส้นเส้น รอให้แห้งหน่อย แล้วก็ค่อยๆค่อยๆแบบปัดให้ขนคิ้วเราตั้งขึ้นมา คิ้วก็จะแลดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ อ่ะ รอให้แห้งนิดนึงแล้วก็ปัดขนอาจจะเก็บรายละเอียดโดยการใช้คัตเติ้ลบัดเก็บนะคะเห็นไหม ไม่ยากลองทำดูได้